คู่แห่นายทหารนี้นะคะจะเป็นทหารยศร้อยเอกจนถึงพันโทค่ะ และที่เห็นนี้นะคะจะเป็นพระเสลี่ยงกลีบบัว สำหรับ พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่อ่านพระอภิธรรม นำหน้าพระโกศพระศพค่ะ
พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ที่อ่านพระอภิธรรมนำหน้า ขบวนพระโกศพระศพคือพระพรหมมุนี จากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะ พระพรหมมุนีสิริอายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา ห้าสิบสอง ขณะนี้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมและแม่กองธรรมสนามหลวง เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยาราม พระพรหมมุนีมีนามเดิมว่าจุลพรามพิทักษ์ เกิดที่จังหวัดตราด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดตราดค่ะ และอุปสมบท เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยคจากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร และสร้างผลงานที่ทรงคุณูปการหลากหลายด้าน เช่นสาธารณูปการ สาธารณสงเคราะห์ และมีงานพิเศษเป็นผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาคสามธรรมยุตที่สิงห์บุรี อุทัยธานี ลพบุรี รวมทั้งเป็นผู้ตรวจการคณะสงฆ์ภาคเจ็ดธรรมยุตที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านยังเป็นแม่กองธรรมสนามหลวงด้วยนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรม จัดการเรียนการสอนหลักสูตรนักธรรม ธรรมศึกษา ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก และให้มีการสอบไล่วัดผลประจำปีตามหลักสูตรนักธรรมกับธรรมศึกษา ที่เปิดสอนทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ด้วยสัพพกรณียกิจของพระพรหมมุนีที่ท่านได้ปฏิบัติบำเพ็ญตลอดมาเกิดผลดีทั้งแก่ประเทศชาติ พระศาสนาและประชาชนนั้นนะคะ จึงถือเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ อีกพระองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งในการสถาปนาพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ในแผ่นดินของเราเนี่ยนะคะ มีการจารึกในหิรัญญบัตรด้วย ดังเช่น พระพรหมมุนีนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพระธรรมกวี ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรด้วยนะคะว่า พระพรหมมุนีศรีวิสุทธิยานายก ธรรมสาธกวิจิตรปฏิภาณ ปริยัติวิธานกิจการี ตรีปิฎกบัณฑิต ธรรมยุติคณิตสอน บวรสังฆารามคามวสี สถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารพระอารามหลวงค่ะ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้ ทำความรู้จัก กับ พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ซึ่งได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประทับพระเสลี่ยงกลีบบัวอ่านพระอภิธรรมนำหน้าพระโกศพระศพ
นอกจากนี้นะคะพระพรหมมุนียังเคยเป็นผู้ที่ถวายการสอนพระธรรมวินัย แด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในคราวทรงผนวด เสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหารด้วยค่ะ รวมทั้งเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล งานพระราชพิธีในบางโอกาส ในช่วงที่มีการเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบหกสิบพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระพรหมมุนีท่านร่วมเป็นกรรมการชำระพระไตรปิฎก ฉบับเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบหกสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
การจัดขบวนพระอิสริยยศเคลื่อนพระโกศจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสู่พระเมรุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้นนะคะ ถ้านับจำนวนกำลังพลทั้งสิ้นในการประกอบริ้วขบวนไม่ว่าจะเป็นริ้วขบวนที่หนึ่งเชิญพระโกศออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังริ้วขบวนที่สองเชิญพระโกศเข้าสู่พระเมรุโดยพระมหาพิชัยราชรถรวมไปถึงริ้วขบวนอื่นๆในวันเก็บพระอัฐิ ในวัน อัญเชิญพระโกศพระอัฐิแล้วก็อัญเชิญพระผอบพระสรีรางคารไปบรรจุนั้นนะคะมีกำลังพลทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ ห้าพันสามร้อย คนจากสามเหล่าทัพทั้งกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารกรมสรรพวุธกรมพลาธิการ คณะครูอาจารย์โรงเรียนราชินีโรงเรียนราชวินิตโรงเรียนจิตรลดาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ซักซ้อมกันเป็นอย่างดีนะคะ รูปแบบของลำดับกระบวนแห่ในงานพระบรมศพและพระศพที่เป็นแบบแผนในปัจจุบัน ได้รับการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนธรรมเนียมลอยพระอังคารเป็นบรรจุพระอังคารแทน ข้อนี้จึงทำให้ต้อง แห่พระอังคารเข้าพระบรมมหาราชวังพร้อมกับพระบรมอัฐิหรือพระอัฐิเพื่อรอการเชิญไปบรรจุยังสถานที่อันเหมาะสมต่อไป ส่วนขั้นตอนนอกเหนือจากนี้เป็นเช่นเดียวกับสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ลำดับของกระบวนแห่หรือริ้วขบวนต่างๆที่ใช้มาถึงปัจจุบันนั้นก็ดำเนินตามแบบแผนที่เป็นมาแต่โบราณราชประเพณีและบางขั้นตอนที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเป็นต้นมาค่ะ แต่โดยรวมๆแล้วก็จะมีทั้งสิ้นหกริ้วคล้ายคลึงกันทุกงานไปค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนิน ทรงร่วมในริ้วขบวนเชิญพระโกศด้วยค่ะ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระองค์ท่านนั้นเสด็จพระราชดำเนินทรงร่วมการซ้อมใหญ่ เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกด้วยนะคะ และทรงมีรับสั่งให้มีการปรับในหลายๆเรื่อง อย่างเช่นเรื่องของวงปี่พาทย์ที่จะใช้ในช่วงรอยต่อระหว่างการเคลื่อนพระโกศออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทออกจาก พระบรมมหาราชวังด้วยค่ะ
นี่เป็นตอนของผู้อำนวยการจัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพท่านนายกรัฐมนตรีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ในส่วน หลังของขบวนพระยานามาสามลำคาญจะเป็นขบวนของพระประยุรญาต จะมีประตูหลังนาลิวันซึ่งเป็นพราหมณ์สยายผม แสดงอาการเศร้าโศก ด้วยนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นขบวนเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็น พระธิดาของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงคราม จากนั้นจะเป็นขบวนของ พระราชวงศ์ค่ะ และเป็นขบวนของข้าราชบริพารในพระองค์
ในการพระราชพิธีเชิญพระโกศออกพระเมรุพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นลักษณะการประกอบและก็การเคลื่อนริ้วขบวนพระอิสริยยศ ทั้งหมด สามริ้วขบวนด้วยกันนะคะที่ท่านชมอยู่นี้เป็นริ้วขบวนที่หนึ่งเชิญพระโกศโดยพระยานมาศสามลำคาญออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นเมื่อไปถึงหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตรงนั้นจะเชิญพระโกศ ขึ้นประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถโดยเกรินบันไดนาค และในจุดนั้นจะมีการ ทรงทอดผ้าไตร มีพระสงฆ์สดับปกรณ์ก่อนที่จะ เคลื่อนริ้วขบวนเชิญพระโกศเข้าสู่พระเมรุโดยพระมหาพิชัยราชรถซึ่งถือเป็นริ้วขบวนที่สองที่จะมีความยาวและมีความยิ่งใหญ่ของกระบวนพระอิสริยยศ อย่างสง่างามอลังการนะคะ เฉพาะสองริ้วขบวนนี้มีความแตกต่างอีกประการหนึ่งนอกจากราชรถราชยานแล้ว ยังมีที่ประทับ ของ พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ในการอ่านพระอภิธรรมนำหน้าพระโกศด้วย คือริ้วขบวนที่หนึ่งจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนั้นนะคะ พระนำจะประทับที่พระเสลี่ยงกลีบบัว อ่านพระอภิธรรมไปโดยตลอดระยะทางการเคลื่อนริ้วขบวน อย่างที่เห็นนี้นะคะ แต่เมื่อเข้าไปสวมกับริ้วขบวนที่สอง สมเด็จพระราชาคณะท่านจะต้องลงจากพระเสลี่ยงกลีบบัวแล้วก็เปลี่ยนไปประทับบนบุษบกราชรถน้อย ซึ่งก็จะเป็นราชรถอีกองค์หนึ่งที่ใช้สำหรับอ่านพระอภิธรรมนำหน้าพระโกศซึ่งประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถค่ะ เมื่อเข้าสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว ก่อนที่จะเชิญพระโกศไปประดิษฐานบนพระเมรุ ตรงนั้น ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นริ้วขบวนที่สามนะคะ ในการใช้เกรินบันไดนาคเชิญพระโกศลงจากบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ ประทับ ประดิษฐานบนพระยานมาศสามลำคาญอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ พระนำที่จะอ่านพระอภิธรรมนำหน้าพระโกศก็จะต้องลงจากราชรถน้อยกลับมาประทับเสลี่ยงกลีบบัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วขบวนนั้นเป็นริ้วขบวนที่สาม เดินเวียนพระเมรุสามรอบค่ะ ท่านจะได้เห็น ภาพทั้งหมดในวันนี้ สามริ้วขบวนจากทั้งหมดในพระราชพิธีซึ่งมีการเตรียมการไว้ถึงหกริ้วขบวนค่ะ
เพิ่มเติมเพื่อเป็นข้อมูลความรู้สำหรับ ริ้วขบวนพระอิสริยยศตั้งแต่ครั้งอดีต เล็กน้อยนะคะ ในครั้งโบราณในริ้วขบวนพระอิสริยยศพระบรมศพและพระศพ ของเจ้านายชั้นสูงนั้น อาจจะ มีความยิ่งใหญ่ หรือมีความซับซ้อนของริ้วขบวนมากกว่านี้ค่ะ แต่เดิมเนี่ยนะคะ ริ้วขบวนจะเริ่มต้นด้วย รูปสัตว์ซึ่งเป็นแรด รับบุษบกไฟ แรดนี้จะทรงบุษบกไฟซึ่งจะนำไป ถวายพระเพลิง เมื่อไปประดิษฐานพระโกศพระศพบนพระจิตกาธานแล้ว หลังจากนั้นนะคะจะมีรูปสัตว์ต่างๆมีทั้งจตุบาททวิบาทรับบุษยสังเขต จะมีเทวดาถือดอกบัว มีรถพระสังฆราชสำแดงพระอภิธรรมคาถา นอกจากนี้นะคะยังจะมีในบางส่วนที่ในขณะนี้เราไม่ได้เห็นในริ้วขบวนแล้วก็คือรถโปรยข้าวตอกดอกไม้รถโยงพระภูษา บางส่วนก็จะมีรถ